สาม มิถุนายน มงคลสมัย จอมพไทยเอกอนงค์ทรงสุขศรี พระมิ่งขวัญแห่งแผ่นดิน ปิ่นจักรี องค์ราชินีแห่งสยาม นามขจร พระทรงเป็นร่มโพไซหทัยราช อภิวาทไทยทั่วล่าสโมสร ทรงสืบสานเพื่อประชาทั่วนาคร ดับทุกร้อนทั่วแผ่นดินทุกถิ่นไทย ขอคุณพระไตรรัตน์พิพัฒน์เลิศ อำนวยพรอันประเสริฐสุดผ่องใส เทพประทานพรบันดาลเกียรติเกริกไกร น้อมดวงใจขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนันทาหงวนตัด รักษาการผู้อำนวยการ พร้อมคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่สำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา